วันนี้เป็นลุคอะไรไหน present กับกล้อง
นี่คือเป็นลุคที่ไปเดทกับผู้ชายครั้งแรกที่สวนสัตว์
ถ้าเขาแต่งหน้าแบบนี้ไปเดทกับบีเดทแล้วบีกลัวไหม
ไป กลัว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟน Frennicha นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิป ซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้จะสามารถประสบความสำเร็จได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้คุณเขาก็คือเขินกล้องมากนะคะ เดินวนไปวนมา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราจะทำอะไรกันดีคะ
เอาแต่งหน้าไง
ทำอะไรกับหน้า
ไม่รู้ บอกต้องบอกต้องบอก
ขั้นแรกก็จะเป็นการลงรองพื้น
รองพื้น
ใช่ไหม ต้องโชว์ให้กล้องดูด้วยนะ
อันนี้ใช่ไหมครับ
นี่มันไม่ใช่รองพื้น
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือแป้ง อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Cushion
cushion
ผงมาศิลปะเกรดสี่
ไปบีไหม
ไป
เมื่อกี้นางนางแตะตรงนี้ไว้แล้วก็บอกว่าทำไมมันไม่มี คือมันต้องเปิดออกมาก่อนนะคะแบบนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะ
ถ้าติดใจนี่
จ้างต่อเลย
ต้องจ้างนะ
เนียนยะ
เฮ้ยไม่ ไม่เนียนเหรอ
แล้วลงเปล่ายังเป็นข้ออยู่เลย
นี่เขาต้องทาถึงคอไหม
ก็ควรนะ ตอนนี้หน้าลอยไหม
อืม
อืม ต่อไปเราเราต้องลงอะไรต่อคะ
ลิป
ลงนี้เหรอ
ไอ้ลงอะไรที่มันสีสีสีที่แก้มเขาเรียกว่า
ลงอะไรก็ได้ ปัดแก้ม ปัดแก้ม
ปัดแก้มเหรอ
อ่ะ ปัดแก้มไหนลองเลือก
ไม่ใช่ไม่ใช่หยิบมาแล้วงงๆไม่ใช่
อ่า ได้ไหนก็ได้แล้วแต่เลย ได้ ช่วยให้คุณผู้ชมดูด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นของอะไรคะ
อะไรว่ามันอ่านว่าอะไรอ่ะสไตล์นันดา
อ่ะ สไตล์
เขาอ่านว่าอะไร
สไตล์นันดาถูกแล้วถูกแล้วเก่งมาก
อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
วันนี้ต้องต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเราจะมาในลุคอะไร
ลุกลุกอะไรเดียลุก
ลุคอะไรต้องนึกลุคออกก่อนนะ ไม่งั้นก็จะแต่งหน้าไม่ถูก เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเราต้องแต่ง
แฟนตาซี
แฟนตาซีเลยเหรอ ต้องเป็นสีสี
มามามาไปสวนสัตว์กับแฟนนี่นะครับคุณผู้ชมเราจะใส่เยอะเกินไป
อืม อืม
ผู้ชายหลายคนชอบบอกว่าผู้หญิงแต่งหน้าหนักจะลงบางๆหรือว่าปัดก่อนเดี๋ยวอ่อนเองไหว
ไหวไหม
ปกติมันลบออกนะไงไม่ได้เหรอไหวไหวถ้าสมมติอยากให้อ่อนอ่อนลง
ฮะ ถ้าสมมติอยากให้อ่อนลงเราก็เอาไอตัว cushion เมื่อกี้มาแบบตบๆนิดนึงมันก็จะทำการกลบเอ้ยได้อยู่นะ
อ่า
เท่ากันยัง
เท่าเท่า
ต่อไปต่อไปลงอะไรดี
ลงเขาเรียกอะไรที่ทำทำทำให้มันดั้งดั้งเพิ่มขึ้นเขาเรียกอะไรนะ
อ่าทำ contour ทำ shading ต้องทำยังไงต้องทำยังไง
ต้องใช้แปรง
อ่า
อันนี้คือ คิ้ว ข้ามหมด มันไม่มีที่เป็นถาดสีสีหรอ
อ่ะมีมีเป็นถาดอันนี้
เฮ้ย สี
งงเลยครับงงเลยครับ
มันต้องทำไง
ก็ได้หมดเฮ้ยเคยเห็นยังไง
นี่มันเยอะไปอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
มาดังวิอื้อหือ
โอ๊ยดูดิ พอแล้วมั้งดัง ได้ไหมได้อะต่อไป
ไอ้ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไร
อายแชโดว์อายแชโดว์
โอ้โหอันไหนอันไหน
อันไหนก็ได้
อันเดิมไหมอันเดิม
ได้ได้ก็ใช้แป้ง
เคยเห็นว่าเขาเขาต้องใช้นิ้ว
อ่าใช้นิ้วก็ได้สีเยอะด้วยงงเลยดิ
ฮะ ต้องแบบ ไปเดทให้ผู้ชายถูกใจ ไหวไหว แต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีไล่สีด้วย
เออ
เอ้ยเชื่อให้ดู
มีไล่สีด้วยเหรอ
บ้ามาสีเดียวไม่ได้
เอ้ยได้อยู่นะ
มันจะได้ไล่สีเข้มขึ้นแล้ว
เอ้ยได้อยู่นะไหนโชว์คุณผู้ชมหน่อยอ่ะ present present
พี่เป็นอะไรดีไล่สีครับจากเข้ม ไปอ่อน
อื
ไหนรับตารับตาดู
ม
เฮ้ย นี่นี่ตรงที่มันเป็นชั้นๆเนี่ยเข้มลืมตา เห็นไหม
อื
นี่
ม ตาล่างไหมลงไหมหรือว่าไม่ลงตาล่าง
ต้องต้องลงด้วยเหรอ
ตาล่าง <laughs> ตาล่างต้องลงไหม
ตาล่างไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกรีดอายไลเนอร์กรีดอายไลเนอร์ต่อไป
เฮ้ยมันไม่ต้อง
เดี๋ยวก่อนกรีดอายไลเนอร์ก่อน
กรีดคืออ๋ออย่างนี้
เออใช่ตาคมตาคม อย่างนี้แหละ
รู้จัก คิวพาตาปะ
วิ่งแบบนั้นเลยนะ
ไหว
อ่า
อ่า
วิ่งเลยไหม
เฮ้ยเอ้ยตาล่างต้องไหม
แล้วแต่
ปกติปกติ
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้อายไลเนอร์แล้วนะ
เฮ้ยไหวนะ เอ็น
Inspired by อะไรนะคิวพาตา
คิวพาตา
คิ้วไหมคิ้วต่อไปหรือว่าจะ ปัดขนตาก่อน
ขนตาก่อน
อ่ะได้ งั้นที่ดัดขนตา
โอ้ดัดด้วยเหรอ
ดัดไหม
กลัว
กลัวอ่ะดัดเองดีกว่ากลัวเหมือนกันอ่ะได้แล้วเสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลย
เฮ้ยมันเลอะข้างบนอ่ะ
ได้ไหม
กีตาร์ได้
กาขีดตาล่างอีกได้อ่ะหยิบอะไรเนอร์มา
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ พอแล้วอืออย่าอย่ายิ้มเยอะ
อย่ายิ้มเยอะหรอ
ให้พอแล้วได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
อืม
สวยยัง
สวย
เขียนคิ้วเขียนคิ้วกันเถอะ อันนี้ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
เอออะไรวะลาเนต
ร้านนี้
เฮ้ย
เก่งมาก
เขาต้องวาดก่อนไหม
ได้หมด
ไหว
<laughs> อะไรคือการถอนหายใจก่อนแล้วบอกไหววะ
ทั้งหมดนี้คือที่ผู้หญิงต้องทำก่อนออกจากบ้านเหรอ
ใช่
เอาเวลาที่ไหนอะ
เห็นไหมเข้าใจหรือยังว่ามันแบบใช้เวลาก็ต้องรอห้ามบ่น
ไม่เคยบ่นเลย
<laughs>
เฮ้ยเข้มไป
เข้มไปเหรอเข้มไปงั้นปัดออกใช้ฝั่ง
เอาเอาแล้ว
ไม่เอ้ย blend ให้มันเข้ากันหน่อย
ไหนไหนไหนใช้ไหนอันนี้เหรอ
ใช้ฝั่งนั้นใช่ blend blend
คือไง
ปัดปัดปัด
ปัดคิ้วเหรอ
ใช่
ปัดออกเหรอ
ใช่ ต่อไปทำอะไรดีคะ
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เขาเรียกอะไร ไอ้ที่ทำทำเหมือนจมูกอะ
อะไร อ๋ออ๋อได้ได้ก็เอาแปรงที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ก็ได้แปรงอันนี้ก็ได้ ปัด อุ้ยบีใช้นี่เดี๋ยวใช้นี่ก่อน บีบีจะใช้อายแชโดว์ปัด contour หน้าเขาไม่ได้อ่ะใช้อันนี้ อันนี้ยี่ห้ออะไรคะ
บี ของแคบี แคบี
โอเคบี
เขาทำไง แบบนี้ใช่ไหม เหมือนซอมบี้เลยอะ
ได้ยังได้ยัง
เฮ้ยไหว
ทาลิปเลยไหมหรือไงต่ออยากเติมตรงไหนไหม
อยากเติม ที่ตาที่ตาตรงนี้เคยเห็นเขามีเป็นแบบ
วิงวิงเหรอวิงวิงเหรอเดี๋ยวดูก่อนเป็นไง
วิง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 
เนี่ยก็ใช้อันนี้ก็ได้ใช้อายแชโดว์อันเดิมเติมลงไปให้มันวิงวิงก็ได้
นี่หรอ
ใช่ สวยไหม
โอ้ย
สวยอ๋อ
ลิปลิป
อ่าลิปลิปวันนี้อยากทาลิปสีแบบโทนไหน
ขอแบบแสบๆ
จับแสง
ไม่เอา เฮ้ยได้นะเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยนี่เอานี้ดีกว่า นี่
ของอะไรของอะไร
ของ โฟร์ ยู ทู
เอ้ยเก่งอ่ะ
เอามาเขียน
ก็ไม่มีอ่านออกผู้ชายส่วนใหญ่อ่านไม่ออกอ่ะ
โอ้โห อ่ะอ่ะผู้ชายว่าอะไร สี่ ยู สอง เนี่ยนะ
ก็ ก็เป็นแบบสูตรแบบฟิสิกส์ฟิสิกส์
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย
ได้ไหม
แต่ว่าแก้มยังอ่อนไป
อ่ะเติมแก้มหน่อย
มีอีกไหมมีอีกไหมผู้หญิงมีอีกไหม
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์คือ
เป็นการแบบว่าทำให้ทำให้หน้าแบบว่าดูมีมิติแบบเคยเห็นที่เขาเป็นผู้หญิงวาวาวว่าวาวาวก็ใช้
อ๋อ น้องวาววาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เลย
จับนะ
เสียงเสียงแข็งไหมมีอำนาจ
แสดงว่ามันต้องสีขาวหน่อย
จะเป็นสีแบบอย่างนี้
อ่าโอเค
นี่มันก็จะเป็นแบบ วิบวับวิบวับ
จมูกเหรอ
จมูกจมูก
เฮ้ยมันลบข้างๆได้ด้วยนี่
ใช่ใช่
มันตรงตรงตรงไหนอีก
ตรงแบบ
หน้าผากเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าใช่ช่วงช่วงแบบว่าหน้าแก้มอะไรแบบนี้ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้วันนี้เป็นลุคอะไรไหน present กับกล้อง
นี่คือเป็นลุคที่ไปเดทกับผู้ชายครั้งแรกที่สวนสัตว์
ถ้าเขาแต่งหน้าแบบนี้ไปเดทกับบีเดทแล้วบีกลัวไหม
ไป กลัว เฮ้ยออกออกกล้อง ออก iPhone ได้นะ เห็นเปล่า
เราก็จะได้ลุคแต่งหน้า finish look ออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งพี่อันบอกว่าลุคนี้เป็นลุคไปเดทกับผู้ชายเดทแรกด้วยที่สวนสัตว์
สวนสัตว์
พี่บีลองถามทุกคน
ไปดูลิง
พี่บีลองถามสิว่าถ้าเกิดว่าแต่งไปแบบเนี้ย ผู้ชายจะกลัวไหมนะคะ เพื่อนๆคิดว่ากลัวหรือไม่กลัวก็สามารถคอมเมนต์เข้า
เต็มสิบได้เท่าไหร่ครับ ดีกว่า เต็มสิบได้เท่าไหร่
อ่าได้ เต็มสิบได้เท่าไหร่คะสำหรับลุคนี้นะคะ ใครที่อยากจะดูคลิปเฟนแต่งหน้าให้พี่กันเนี่ยก็คอมเมนต์ <laughs> ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ จะถึงตาที่เราแบบเอาคืนนางบ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะแบบสนุกแล้วก็ enjoy กันนะคะ พี่กันอาจจะไม่ค่อยได้ออกกล้องมากเพราะว่านางแบบขี้อายอะไรอย่างงี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ บอกเร็วว่าให้กดไลค์เร็ว เร็วไปบีบอกหน่อยเนาะ ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาพูดฝากกด subscribe หนึ่งสองสาม
ฝากไม่เอาเขาพูดไม่เป็นอ่ะบีบี
ได้ ก็ฝากกดไลค์แค่นี้ พูดพร้อมอ่ะพูดตามฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์
กด subscribe ด้วยครับ
ไม่เอา
โอเค เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วใครอยากดูคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายก็บ๊ายบาย
ไม่เอาตัดเขาออก
โอเค
ถ้าเขาเห็นบีบีตัดเขาลงนะเขาไม่ถ่ายเราข้างหน้า